สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ ช่วงวันเสาร์ 17 นาฬิกาเราก็เจอกัน เพื่อนๆครับ เรื่องการใช้โทรศัพท์มือถืออย่าให้เป็นเรื่องที่วิตกกังวลอยู่แค่คนเดียวเลยนะฮะ เรายังมีเพื่อนๆเราหลายต่อหลายช่องนะครับ ที่คอยแนะแนวแนะนำให้ทางออกกับเพื่อนๆอยู่ ผมเองเนี่ยนะฮะ พูดด้วยใจจริงเลยนะครับ เริ่มแรกเดิมทีผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรเลย กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยฮะ ซื้อมาเครื่องแรกครั้งแรกของผมที่ใช้ระบบสัมผัสนะฮะ เอามาเก็บไว้ในตู้ 2 สัปดาห์ รู้อย่างเดียวว่าถ้าเกิดรับสายเนี่ย แตะอย่างนี้ แค่นั้นเองฮะ วางสายไม่ได้ วางสายนี่ไม่รู้เลยนะครับ รับสายได้อย่างเดียว ทีนี้ถึงวันนี้นี่ให้กำลังใจกับเพื่อนเราทุกๆคนฮะ ถ้าเกิดเราบอกว่ายากเนี่ย เรายังมีตัวช่วย คนที่เราจะถามได้เนี่ย มันมีอีกหลายหลายคนนะครับ โดยเฉพาะเพื่อนคนไหนที่พอที่จะรู้วิธีใช้ไลน์ใช้อะไรได้บ้างแล้วเนี่ย เราก็มีกลุ่มต่างๆอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม iOS กลุ่ม Android กลุ่ม IT อะไรต่างๆเนี่ย แค่เราเข้าไปในกลุ่ม แล้วเราก็ส่งคำถามไปที่เพื่อน แค่นี้แหละครับ คำตอบเราก็จะได้มาแล้ว ส่วนเพื่อนคนไหนที่พอจะเล่น YouTube ได้แล้วเนี่ยนะครับ ก็แตะเข้าไปที่ช่องของเพื่อนๆเลยฮะ ที่มีช่องนู้นช่องนี้คอยอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ ก็จะทำให้เรามีทางออกขึ้นนั่นเองนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับเพื่อนนะครับ เจอกันใหม่วันเสาร์หน้า ขอบคุณครับ